สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa นะคะหญิงไทยในสวีเดน มาแล้วมาแล้วค่ะ วันนี้ขอ ทำวิดีโอคลิปนิดหนึ่ง เข้าป่านะคะเสี่ยงโชค ไม่รู้จะเจอหาเห็ดนะคะ หาเห็ดนะ ไม่แน่ใจนะคะว่าจะเจออะไรหรือเปล่า นานแล้วนะคะไม่ได้ทำ นานแล้วไม่ได้ทำช่องนะ อุ้ยเห็นเขาได้กันจังนะเห็ดน่ะ แต่สังเกตดูไหมคะว่า พอเขาทำช่องเนาะมันก็ เขาก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเขาก็จะทำประมาณนี้แหละเนาะ วิดีโอคลิปเนาะ สรัญญาก็ ลองสัก5 นาที10 นาทีนะคะ ปีนี้ วันนี้ก็วันพุธนะคะที่ 22 เดือน 10 2525 เนาะ ป่านี้ป่าใหม่นะคะไม่เคยเข้านะ มาลองเสี่ยงดูนะคะเห็นเขา ทำกันจัง เห็นเขาเจอกันจังเลยเนาะ เห็ดน่ะ ไม่เจอเจอแต่เห็ดอะไรไม่รู้นะ สองดอก สองดอกเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะคะ มันมืดด้วยนะคะยังไม่บ่าย3 โมงเลยอะ แป๊บเดียวเอง เนี่ยเห็ดอะไรไม่รู้เห็ดมันสวยนะ เห็ดมันสวยก็เลยเก็บ นะ มัน เดี๋ยวเอาไปศึกษาดูนะคะ ค่อนข้างจะเยอะนะแต่มันแก่หมดแล้ว โอเคนะ เราก็ ชอบนะคะชอบเห็ดชอบป่านะ แต่ก็ กินแต่เห็ดเหลืองนะคะกินแต่เห็ดเหลืองแล้วก็เห็ดผึ้งนะ มันก็จะหมดหน้าเห็ดแล้วเนาะแต่สรัญญาก็ลองมาดูแหละ เห็ด ไม่มีสักดอกเลยนะคะเห็ดที่ เขาไอเนี่ย มันน่าจะมีนะชุ่มนะป่าสวยมากๆเลยนะคะเนี่ย นกก็มีบินอยู่บ้างนะคะเมื่อกี้นี้นะ มันมืดด้วยนะคะแต่ว่าตาเราดีอยู่นะ ตาเราดีอยู่ เพียงแต่มันไม่มีเห็ด <laughs> ตาเราดีอยู่ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ มาชมป่าเนาะ มาชมป่ามาชมป่า ป่าสวยๆนะคะป่าสวยๆป่าสวยๆน่าถ้ามีเห็ดนี่ยิ่งสวยกว่านี้อีกนะคะ เนาะ รู้สึกก็ไม่มีเห็ด เน่าเห็ดอะไรเลยนะคะเนี่ย ก็ ข้างในนี้เพิ่งจะเคยเข้ามาครั้งแรกนะ อุ้ย เมื่อก่อนไปหาเห็ด เห็ดอะไรนะเห็ดหอมนะคะเห็ดหอมเนาะ ก็ได้นะคะ แต่นี่ป่านี้ไม่เคยเข้าเลย ไม่รู้ ก็ค่อนข้าง จะไกลจากที่บ้านอยู่นะคะ โอ้ต้นไม้ ให้เราก็แหวกแหวกนี่นะหาเอาอันนี้มาด้วยนะมาเขี่ยเขี่ย มาเขี่ยใบไม้เนาะ <laughs> มาเขี่ยเขี่ยใบไม้นะ เอ้ย ของมันมีมันก็เห็นแล้วล่ะเนาะ โอเคนะคะฝาก ช่องเล็กๆด้วยค่ะกราบขอบพระคุณ ทุกๆกำลังใจนะคะ ชมแต่นกกันหลายเนาะ มาชมป่าบ้าง อุ้ยก้อนหินสวยนะ <laughs> มีคนเขาผูกโบด้วยนะคะสงสัย จะว่ามีเห็ดแต่ทำไม ไม่มีอะไรเลยหรือว่ามันหมดหน้าเห็ดนะ โอเคนะคะเนาะ5 นาทีกว่าๆกำลังดีนะ สวัสดีมีความสุขค่ะบ๊ายบาย Tack så mycket för att ni kom förbi och tittade. Vi ses nästa gång. Hej då! Thank you everybody. See you next time. Bye bye.